สวัสดีครับ วันนี้จะนำพาทุกท่านมาชม การขับเคลื่อนกิจกรรมนำความรู้ประกันภัยเข้าสู่สถานศึกษาและชุมชน โดยโรงเรียนพิบูลรักษ์พิทยา อำเภอพิบูลรักษ์ จังหวัดอุดรธานี
เราได้รับเกียรติจากวิทยากรผู้เชี่ยวชาญจากสำนักงาน คปภ บริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ และสมาคมตัวแทนประกันชีวิต มาถ่ายทอดความรู้ใน หก หัวข้อสำคัญ ได้แก่ บทบาทหน้าที่ของ คปภ หลักของการประกันภัย ประกันวินาศภัย ประกันชีวิต การประกันภัยรถยนต์ และทักษะการเป็นอินฟลูเอนเซอร์รุ่นใหม่ กิจกรรมมีทั้งการบรรยายเชิงปฏิสัมพันธ์ ฐานความรู้ เวิร์กช็อป และการใช้สถานการณ์จำลอง นักเรียนมีส่วนร่วมอย่างคึกคัก และผลลัพธ์ชัดเจน คะแนนหลังอบรมสูงขึ้นถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคน อีกหนึ่งกิจกรรมไฮไลท์คือ การประกวดอินโฟกราฟิกในหัวข้อ รอบรู้ประกันภัย ซึ่งนักเรียนได้ออกแบบผลงานด้วยตัวเอง ถ่ายทอดเนื้อหาประกันภัย ประกันสุขภาพ พรบรถยนต์ และสิทธิของผู้เอาประกันภัย ผลงานที่โดดเด่นถูกเผยแพร่ผ่านเฟซบุ๊กของโรงเรียน สร้างกระแส การเรียนรู้ และแรงบันดาลใจในหมู่นักเรียนและชุมชน ด้วยกิจกรรมขยายผลสู่การเรียนรู้ในห้องเรียน เราได้บูรณาการเนื้อหาประกันภัยสู่รายวิชาหลากหลาย เช่น คณิตศาสตร์ กับเรื่องความน่าจะเป็น ภาษาไทยกับการแต่งคำขวัญประกันภัย สังคมศึกษากับประเภทและประโยชน์ของการประกันภัย รวมถึงกิจกรรมแนะแนวเพื่อสร้างความเข้าใจพื้นฐานด้านความเสี่ยงและการวางแผนชีวิตอย่างมีเหตุผล ยังไม่หมดเพียงเท่านั้น ยังมีกิจกรรมหน้าเสาธง นิทรรศการ และบอร์ดประชาสัมพันธ์ที่สื่อสารข้อมูลประกันภัยให้เข้าใจง่าย เข้าถึงได้ทุกช่วงวัย และที่น่าภาคภูมิใจคือ การก้าวออกนอกโรงเรียน นักเรียนได้เดินรณรงค์ให้ความรู้ด้านประกันภัยแก่ประชาชนในหมู่บ้าน บ้านแดง และตลาดนัดคลองถมประจำตำบล มีการแจกแผนพับ ป้ายประชาสัมพันธ์ และพูดคุยแนะนำสิทธิประโยชน์อย่างใกล้ชิด ผลที่เกิดคือ นักเรียนมีความเข้าใจเรื่องประกันภัยมากขึ้น มีทักษะการสื่อสาร ทักษะดิจิทัล และแนวทางการคิดบริหารความเสี่ยงในชีวิตจริง และสิ่งที่สำคัญคือการขยายผลสู่ครอบครัวและชุมชนอย่างเป็นรูปธรรม สำหรับการต่อยอดในอนาคต โรงเรียนจะพัฒนาแพลตฟอร์มออนไลน์ด้านประกันภัย เพิ่มการประกวดสื่อสร้างสรรค์ในโซเชียลมีเดีย และสร้างเครือข่ายครูแนะแนวผู้ถ่ายทอดองค์ความรู้อย่างต่อเนื่อง ขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่ให้ความขับเคลื่อน พวกเราจะเดินหน้าสร้างเยาวชนรุ่นใหม่ รู้ประกันภัยใช้ชีวิตอย่างรอบคอบ โรงเรียนพิบูลย์รักษ์พิทยา รู้สิทธิ เข้าใจชีวิต ด้วยหลักประกันภัยที่มั่นคง